ลานะครับ โอเคครับเก่งเก่ง แต่นะครับนะเดี๋ยวลองฟังผมดีดอีกทีหนึ่ง ที่เป็น อ่าคือกันนะครับนะโอเค ครับผมโอเคที่นี่วรรคที่สามบรรทัดต่อมาคือกันเลยครับสิเปลี่ยนแค่สองตัวสุดท้ายสิเป็นมีลาซอนลาซอนลาลาโดมีเปลี่ยนเป็นสองตัวสุดท้ายสิเป็นเรมีนะครับ เปลี่ยนเป็นเรมีเขาลองเรียนเบิ่งครับ เปลี่ยนเป็นเรมี โอเคครับ ที่นี่ต่อไปครับ วรรคที่หาเลยนะครับเนาะได้ละ ครับวรรคที่หาจะเป็น
ครับ
ลาโดลาก็คือตัวแรกลาต่ำก่อนลาต่ำลาสายสองลาโดลา อีกคือหนึ่งครับ ครับผมโอเคถูกต้อง ลาโดลาแล้วก็ต่อไปมีซอนมี เขาจะเห็นว่ามีขีดแล้วก็มีซอนมีก็ดีดลงขึ้นลงคือเก่า
อ๋อ อ่า
โอเคนะ ลงขึ้นลงแต่แดแด มีลงครับตัวมี ครับถูกต้องมีซอนมี อืม อีกคือหนึ่งครับแต่แดแดมีซอนมี ครับ โอเคครับแต่แดแดสิมันเวลาเรียนต่อกันที่เป็นลาโดลามีซอนมี <laughs> ยังลงลงลงอยู่ลงขึ้นลง
ลงลง
เป็นแลเจแดเป็นลงขึ้นลง โอเคครับมัน เพลงนี้จะเริ่มมีการใส่ข้อมือละแต่แดแดครับ สิเป็นลูปนี่แต่แดแดโอเคนะครับเนาะพอได้นะครับเนาะวรรคนี้
ได้ได้
โอเคครับที่นี่วรรคต่อไปสิเป็น มีซอนมีเลโดสูตรเก่ากันครับมีซอนมีสิดีดลงขึ้นลง แม่นครับแล้วก็ต่อด้วยเลโด ลองเรียนต่อกันมีซอนมีเลโด โอเคครับถูกต้องเก่งมากต่อไปวรรคที่7นะนี่วรรคที่7ที่มีเลโดเรโดลามีเลจังสีครับแบ่งซีของแรกก่อนมีเลโดเร แบ่งซีตัวแรกก่อนจังสีจำง่าย โอเคครับแล้วก็ต่อไปโดลามีเล
โดลา
อาจจะเป็นโดลามีเล
ตอน
ดีดลงอย่างเดียวครับตัวนี้โดลามีโดลามีเล เลลงไปครับ อีกทีหนึ่งครับให้ต่อหนึ่งกัน
ลา
โดลามีเล ครับผมโอเคแล้วก็ต่อไป ช่องต่อไปโดลาซอนลา
เอาโดลา
ครับโดลาซอนลา ครับแล้วก็ต่อไปเรมีซอนลา ครับพอได้อยู่นะครับเนาะที่เป็นมีเลโดเลโดลามีเลโดลาซอนลาเลมีซอนลา คือสิไล่ยาวไปเลย เพราะชื่อใดวะครับ
บ่ได้
ชื่อใดวะ
มันยาว
หรือว่ามันยาว
มันยาวไม่ได้ครับอาจารย์
วิธีเฮาแบ่งเฮา วิธีเฮาฝึกทีละ4ตัวเพื่อ4ตัวบางหันเฮาตามได้นะครับนะทีนี้เฮาลองเอา8 ตัวบ้างครับเอา8ตัวเป็นมีเลโดเลโดลามีเลจบวรรคหนึ่งพอดีลองมึงครับมีเลโดเลโดลามีเล
ครับครับ
มีเลโดเล
อืม
ครับผมแล้วก็โดลามีเล ครับแล้วก็ต่อไปโดลาซอนลา ครับแล้วก็ต่อไปเรมีซอนลา โอเคครับถูกต้อง เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกก็ได้ฝึกให้มันจำได้ก่อนเดี๋ยวมันจะเล่นต่อกันได้เองครับ
ครับ
พอเล่นจบวรรคที่8นี่ปึ๊บ เราสิกลับไปซ้ำกลับไปวรรคที่1พอเราเล่นเนี่ยเรมีซอนลาเดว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 สิเล่นกลับไปคือเก่าประมาณจัก ผมจื่อบ่ได้ประมาณจักสามรอบหรือว่า2รอบนี่ครับแล้วแต่เราสิเล่นนะครับ และพอเราเล่นแล้วปึ๊บก็จะมาเข้าท่อนที่เก้านะครับท่อนที่เก้าสิเป็น มีลาเห็นนะครับเนาะท่อนที่เก้าวรรคที่เก้า
อืม
ครับ มีลา ครับโอเคต่อไปวรรคที่10ซอนโดเรลาซอนมี ลา
โอ้
เรลามันสิโดดลงมาสายหนึ่งเลย ซอนโดเรลา แม่นครับแล้วก็ซอนมี ต่อซอนมีครับ ลองเล่นต่อกัน6ตัวเลยครับซอนโดเรลาซอนมี โอเคครับ ต่อไป ได้นะครับเนาะตัวนี้
ครับครับ
ครับผมที่นี่ตัวต่อไปวรรคที่11ลา มี สายปล่อยเลยครับสาย2สาย1ครับผมต่อไป6ตัวต่อไปซอนมีเรมีซอนลา โอเคครับ ต่อไปวรรคที่13ซอนซอน ตัวนี้สายหนึ่งอย่างเดียวเลยครับตัวซอนสายหนึ่ง ครับแล้วก็ต่อไปเรมีซอนมีเรเร ครับโอเคต่อไป วรรคที่15นะครับนะซอนมีเรมีซอนเร กลับไปเลยครับ
ตอนนี้
ซอนมีเรมีซอนเร
ตอน
ครับแล้วก็วรรคต่อไปวรรคที่16เลโดเลโดลาซอนลา อืมครับผม ได้นะครับนะ
ได้
มีท่อนไหนงงบ่ครับ
ไม่งงครับอาจารย์
ไม่งงนะครับนะ
เข้าใจอยู่
โอเคครับ
ครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้เราจั่งไปทบทวนตั้งแต่ลายแรกที่เราเรียนเลยนะครับเนาะ เจ็ดลายตั้งแต่ลาย โปงโปงลางเตยโขง
ผม
เตยพม่ากุหลาบเวียงพิงลาวเชียงเทียนล่องแม่ปิงแล้วก็แว่วเสียงซึงครับ
ครับ
เดี๋ยวเพลงที่แปดเพลงที่เก้านี่เดี๋ยว เอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมสิส่งโน้ตเป็นเพลง น่าจะเหมาะกับเราผมสิส่งโน้ตเป็นเพลง เพลงหยังน้อ ลืม บายศรีสู่ขวัญครับบายศรีสู่ขวัญ
ครับ
เดี๋ยวผมส่งโน้ตให้ปิ่นเดี๋ยวไอ้ชั่วโมงหน้าเราจั่งมาเรียนกันนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
โอเคครับ ถ้าเป็นชั่วโมงหน้านี่เราว่าง <laughs> มื้อใดครับเป็นมื้อใดดีครับ
วัน น่าจะวันพุธ ครับอาจารย์
วันพุธเนาะครับเนาะวันพุธ
เว เวลาเดิมหั่นล่ะ
3 ทุ่มเนาะครับเนาะ
อัน
สามทุ่ม
31
3 ทุ่มหรือ2 ทุ่มครับ
อัน3ทุ่มจักโมงวะ
สามสาม21 21บ่รู้ว่าเขาเอิ้น <laughs> เออถ้าเป็นเวลานี่ก็คือ21นะครับเวลาที่ผมโทรหา
21 เอ้ย21ครับครับ
โอเคครับเป็น3 ทุ่มเนาะครับเนาะ โอเคครับ
ครับ อันอาจารย์อันถ้าว่าผมมีเวียกไปนอกแจ้งไปละ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับครับถ้ามีเวียกก็แจ้งมาก่อนได้ครับ ครับ
ครับครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอหน่อยนะครับ โอเคครับ3 4โอเคครับผมครับนอนหลับฝันดีครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นกัน
ครับ